นั่นน้องอีเวิร์น
ได้อยู่ได้เห็ด
เออขี่รถไปเห็นน่ะนี่นั่งอยู่รอเขาแม่นบ่แม่นบ่
เป็น
แม่น
ไปหาเห็ดมาบ่นี่
ได้หลายบ่เมื่อวาน
โอ้ได้หลายแต่เห็ดปวก
เมื่อวานก็ได้เต็มกับคู่อันนั้นติคู่ปูนนะ
เห็ดปวกแกง อืม
ตอนนั่งเก็บอยู่หั่นนะ
นี่แหละคู่ แม่นก็มันเห็นเห็ดแล้วแล้วก็เห็นเห็ดแล้วก็เลย
อืม
อันนี้เอามืออันนี้จังซี่นะ
เออเออให้มันต่ำ
เอาจังซี่แม่นตามก็บ่ได้อันนี้คือคนตาบอดนั่นล่ะ
มันมืดได มันมืดได
ก็มือที่คนตาบอดก็สิลูกก็คือจังงุ่มไปหม้องใดก็มันถูกหม้องหั้น
ก็เลยว่าเออสันมันบ่เห็นมาง่าย
<laughs>
อีหยังลูกอีเก้บ่น่ะหรืออีหยัง
บ่แม่แม่อีตุกใด
บ่อยู่เฮือนน่ะนะ
เออเออเอออีเจเจ
กูสิไปนี่กูขี่รถไปนี่กูสิไปบอกผู้ใหญ่เด่นประกาศให้มาในภายสามสิบนาทีบ่สันบ่เห็นสามนาทีนี่คือสิเอาคนออกไปนำมาซั่น
เขาเขาโทรเขาโทรนำให้เขาเอารถไปหา
บ่ไป
กิน
เราได้หลายบ่
เมื่อวานแกงอยู่เพียพอยอ่อนใดแกงใหญ่หนึงล่ะเก็บในโพนหน้าเจ้าของ
เอาปล่อย
มันคือกันกับตัวน่ะ
ปล่อยไว้ให้มันใหญ่
ได้บ่
ไว้
อ๋อ
<laughs> เป็นซอยลงสาบ่ล่ะ
อย่าบอก
เห็ดปวกวันนี้
ที่มันจังสี่ที่หนึ่งอ่ะที่แกงมันยังแก่
อืมอืมมันแซ่บเลย
แล้วมาได้หยังเนาะเฮ็ดซอยอยู่นี่มันบ่ได้ง่าย
ฮะ
แล้วยายมันมืดแล้วว่าเฮ็ดซอยนี่แล้ววะ
แล้วเบิ่ง